ร้านไก่อลังการ
ฮัลโหล ยี่สิบโลแม่หมาไม่ไหวเราเดี๋ยวหน่อยกำลังโทรหาเมียแม็กเมียแม็กขายของอยู่ตรงนั้นไม่รู้
ตับ ไม่รู้เลย ดูการย่างของ
ไม่ถูกไม่ถูกแค่นี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวให้หน่อยกำลังโทรอยู่